สวัสดีครับ อ่าโวยเสียงเริ่มแหบแห้ง หลังจากที่เทศนากรรมไป <laughs> เมื่อกี้เทศนาหนักมากนะ กับมาวินเนี่ย อืม อยากให้มาวินเข้าใจชีวิตนะครับ เออ ไม่ว่าจะว่ามาวินไหนก็ตามลัคนาตุลนะ อยากให้เข้าใจชีวิตนะ ก็เลยเทศนาหนักมากเลย ว่าให้เข้าใจด้วยนะครับ ต่อไปคือยายบี ยายบีลัคนาเมถุนเนาะ อ่า ไปดูกันครับผมว่าลัคนาก็เป็นคนใช้ทั่วๆไปไม่ค่อยมีอะไรละ อืม ลัคนาพวกนี้ ลัคนาเมถุนถ้าตามท้องเรื่องเนาะ ยายบีก็เป็นแฟนกับไอ้โจ๊กใช่ป่ะ เออ ไอ้โจ๊กก็อยู่ตรงไหน <laughs> ไอ้โจ๊กก็ ลัคนาพฤษภ พฤษภกับเมถุนเนาะ ประมาณนั้น เสร็จแล้ว ไอ้บีเนี่ย ตามเนื้อเรื่องเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับ ทำหน้าที่ช่วยคุณคีตา ในเรื่องของ เอ่อ การดีไซน์เนาะ ดีไซน์เสื้อผ้าต่างๆนานา เพราะคีตาเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจที่เจ้าของแบรนด์ที่ไม่มีความรู้ความสามารถเลยนะครับ เพราะนั้นก็ตรงข้ามกันพอดีเลยเนาะ ถ้าดูดวง ถ้าดูดวงชะตา ถ้าดูในรูปของดวงดารา เราก็จะเห็นว่า โอ้ย เราวางพล็อตมาดีมาก <laughs> ทำไมเก่งอย่างเงี้ยเนาะ วางพล็อตมาดีมากเลย ว่าคีตาคือคนลัคนา ธนู ใช่ปะ คีตาคือคนลัคนาธนู อยู่ตรงนี้ เออ ยายบีคือเมถุนก็คือเป็น คู่ปัตตนิกัน อืม ก็เลยต้องมีเวรมีกรรมที่จะต้องมาใช้กัน จริงๆแล้วเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ เรื่องมันไม่ใช่แบบนั้นเลย ยายบีเนี่ยมันเป็นคู่จิ้นกับคีตา อืม เรื่องจริงอ่ะ เรื่องจริงเป็น คู่จิ้นกัน เออ ทำดีไซน์ไปด้วยกันมันก็เลยแบบรักกัน เพราะว่ามันเป็นปัตตนิกับ ตนุ ตนุกับปัตตนิ มันคือราศีลัคนาคู่ทนานกัน คู่คู่กัน เออ เพราะนั้นจริงๆอ่ะต้องได้กัน แต่ที่เนี้ยมันมีไอ้โจ๊ก ไอ้โจ๊กเนี่ยมันอยู่วินาศต่อดวงชะตาของยายบี ใช่ป่ะ แล้วมันก็เป็นอะไร มันก็เป็นอริต่อ <laughs> คีตา เนาะ อยู่ในคีตา คีตาเป็นอริต่อไอ้โจ๊ก ไอ้โจ๊กเป็นมรณะต่อคีตา เออ ดูเป็นปะ <laughs> ดูตำแหน่งดาวเป็นปะ เนี่ย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ไอ้โจ๊กเนี่ยก็ทำเป็นหลงรัก ไอ้บี ส่วนไอ้บีจริงๆเป็นคู่จิ้นกับคีตา อืม ทีนี้มันก็เลยเกิดเรื่อง เนาะ ทีนี้ ในสังคมของเทวสถิตภัยพิบัติเนี่ย จิ้นกันไม่ได้ อืม เนาะ เพราะนั้นก็เลยต้องเก็บเอาความรัก แล้วก็แกล้งทำเป็นเสแสร้งแกล้งรักกันประมาณนี้ นะครับ อันนี้เนื้อเรื่องจริง เนื้อเรื่องจริง แต่ว่าพอดีว่า <laughs> เออนั่นแหละ แล้วมาดูกันว่าคนลัคนา เมถุนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หนึ่งสหชะรักเพื่อน อืม เป็นที่รักกับเพื่อนเป็นอยากเป็นผู้นำจริงๆไม่ได้อยากเป็นผู้นำได้เป็นผู้นำในกลุ่มฝูงชนนั้นๆเพราะว่าอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของเกษตรบดีและสิบเจ็ดสิงหาจนถึงสิบเจ็ดกันยาในเรือนของสัจฉะนั้นคือเป็นผู้นำฝูงเป็นผู้นำในชุมชนนั้นเป็นคนที่มีคนรักใคร่เนาะอยากให้แบบว่าช่วยเหลือดูแลดาวศุกร์เองก็อยู่สัจฉะหนึ่งหกเพราะนั้นก็ดูว่าบีก็จะหลงหลงปลื้มไปกับสิ่งที่แบบว่าเหมือนกับเออเนาะเขามาแบบว่าให้ตำแหน่งเราเขาแบบว่าให้เราเป็นดีไซเนอร์ดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณเนี้ยเนาะก็เลยแบบว่าอาจจะหลงไปกับคำคนประมาณนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้สนับสนุนเลย เพราะเมื่อเราดูดาวใหญ่ของเยบีลัคนาเมถุนแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนของสุภะใช่ไหมครับความสุขความเจริญความคิดมีนวางอยู่ในเรือนของกัมมะแล้วก็สุภะนางอาจจะเป็นคนที่ไม่เชื่อใคร เมถุนอาจจะไม่ค่อยเชื่อใครเชื่อตัวตัวเราเองบางทีก็มองไปข้างหน้าแล้วอาจจะแบบว่า ดูแบบว่าขวางโลกได้ไหมอ่าเพราะว่าเสาเป็นสุภะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากมายมีความกังวลใจมีความไม่เชื่อใครประมาณนี้เสาไปตกกัมมะก็แปลว่า เชื่อแล้วก็หนัก ความที่ เราจะทำอะไรเราเป็นโทษทุกข์ในกัมมะเราก็เลยแบบก็เหนื่อย คิดอยากจะวางแผนอยากจะเติบโตเป็นเสาแต่ว่าเป็นกัมมะก็เหนื่อย เพราะนั้นถ้าคิดจะทำแล้วต้องทำให้ได้ ใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอเจ็ดย้ายเข้ามาเป็นนวางอยู่ในเรือนของสุภาสุภาเองก็อาจจะเป็นเรื่องของการคิดคิดเยอะคิดมากรู้สึกเหนื่อยอะไรแบบนี้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับเพราะนั้นมันก็จะแบ่งออกเป็นสองนวางก็คือสุภากัมมะก็คือเหนื่อยแล้วลงมือทำกับสุภะสุภะก็คือเหนื่อยเหนื่อยในความคิดเหนื่อยในความหวาดระแวงโทษทุกข์อืมนะหรือตีความดีๆก็แปลว่าเหนื่อยแล้วดีเพราะว่าสุภาพแปลว่าความสุขความเจริญแต่เสาเป็นความเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเหนื่อยแล้วก็ดีอ่าเราก็ตีความแบบนี้ได้อยู่ที่ว่าเราอยากจะตีความแบบไหนอยู่ที่ว่าเราจะทำแบบพฤติกรรมไหนเช่นเราเหนื่อยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยไม่อยากเหนื่อยเราก็จะไม่เหนื่อยแต่ถ้าบอกว่าเราเหนื่อยแล้วเราได้เราก็อาจจะอยากจะเหนื่อยนะครับประมาณนี้เนาะราหูตกกรรมะการทำงานแปลกๆการเดินทางการสายมูการเดินทางทำงานดึกๆราหูไปตกในไหนครับตกอลิตกปุตตะอาแสดงว่ากัมมะตอนนี้มีปัญหาไหมมี นะครับตอนนี้กัมมะของ เจ บี เมถุนมีปัญหาไหมมีการกระทำต่างๆนานามีปัญหาไหมมีเรื่องรถเรื่องการเดินทางมีไหมมีเพราะว่ามันเป็นกรรมะตกอริเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการงานของเราในช่วงนี้เสร็จแล้วพอมันเข้าสู่ในเรือนของปุตตะปุตตะละไม่น่ามีอะไรละเพราะมันเป็นกรรมะปุตตะเราอยากจะทำอะไรอยากจะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอยากจะเดินทางก็จะเป็นเรื่องแบบนั้นมาหรือจะเป็นการกระทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารของเราก็เป็นได้นะครับมนุษย์อยู่อยู่ในเรือนของวินาศะนั่นคือพังทลายไกลพ้นหรือว่าเราเองอาจจะไม่ค่อยดีในเรื่องของดาวมนุษย์อยู่มนุษย์อยู่ก็อยู่ในกัมมะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่างานที่ติดต่อต่างประเทศ อาจจะดีงานที่ติดต่อต่างประเทศเพราะมันจะอยู่ไปอยู่วินาศใช่ไหมครับก็คือเป็นเป็นไปดีในแดนไกลก็คืองานติดต่อต่างประเทศงานขายออนไลน์งานที่ไม่ได้ติดต่อคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาเป็นกัมมะให้เราอ่านะกับการทำนายอันที่สองก็บอกว่ามนุษย์อยู่ตกวินาศะเนี่ยแปลว่าความตาย แปลว่าความตายความไม่มีความไม่ยิ่งใหญ่มาตกกัมมะก็แปลว่าเราเองอาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่ อาจจะแบบ เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายเอออาจจะต้องไปงานศพบ่อยอะไรเงี้ยได้ไหมเอ๊ะคนนั้นก็ไปอีกแล้วคนนี้ก็มาอีกแล้วทำไมฉันต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยได้ไหมแต่เจ็ดปีอ่ะมันก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าในปีนี้ทั้งปีใช่ป่ะมันก็คืออยู่ในระหว่างที่สามก็คือวินาศกรรมะอะไรที่เป็นความเสียหาย มันต้องมาเป็นเรื่องราวที่ฉันต้องทำ เออตีความแบบนี้ได้ไหมอะไรที่เป็นเรื่องของความเสียหายฉันว่าต้องมารับผิดชอบต้องมาทำต้องมาแก้อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะหรืออย่างที่บอกคือการเดินทางไกลวินาศาแปลว่าอยู่ต่างประเทศต่างประเทศเป็นกรรมะฉันก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลได้เช่นเดียวกันพฤหัสเองอยู่ในเรือนของวินาศะแปลว่าผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนเป็นเรื่องของสุขภาพได้ไหมเป็นเรื่องของผู้ใหญ่จากไกลได้ไหมพฤหัสวินาศะวินาศะทับสหชะแปลว่าเพื่อนไปไกลวินาศะทับ พันธุแปลว่าคนที่บ้านอาจจะต้องไปเออถามว่ามีเกณฑ์ไหมผมตอบว่ามีนะครับผมตอบว่ามีเพราะในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าวินาศของผมเนี่ย พ่อก็โดนรถชนอืม พ่อก็โดนรถชนนะตอนที่เมื่อหลายๆปีผ่านมาแล้วนะถ้าจำกันได้นะใครที่ติดตามผมมาตั้งนานแล้วอะเออเจ็ดแปดปีแล้วอะอืมเจ็ดแปดปีป่ะเจ็ดแปดปีใช่นะครับดาวพฤหัสเองตกวินาศในในลัคนาผม ผมว่าฝันอยู่นะพอวันรุ่งขึ้นพ่อโดนรถชนเลยเออ ก็ซี่โครงหักแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรละอืมนะครับเพราะว่าหายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นน่ะพฤหัสมันวินาศ นะครับวินาศอาจจะไม่ได้ตกช่วง ตกช่วงที่แบบ เข้าแบบเรือนไม่ดีอะเนาะแต่มันก็มีไงมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งของช่วงนั้นน่ะนะครับเพราะนั้น มันก็อาจจะเป็นพฤหัสวินาศพันธุคนที่บ้านต้องระวังเออนะครับต้องระวังผู้ใหญ่ที่บ้านเพราะพฤหัสเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อพ่อวินาศที่ไหนวินาศที่พันธุพ่อวินาศที่ไหนอาจจะสาชานี่อาจจะไม่ใช่เนาะอาจจะแบบว่าเป็นญาติญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นก็ต้องมีเกณฑ์ถามว่าเจ็ดปีนี้ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ว่าคนเราก็จะต้องมีญาติพี่น้องที่จะต้องเสียชีวิตอ่ะก็มีเกณฑ์อยู่นะครับก็มีเกณฑ์อยู่นะแล้วพฤหัสมาตกวินาศแล้วเจอมนุษย์ยูด้วยแล้วเจอสามกับศูนย์ด้วยสามศูนย์แปลว่าเรื่องของการไม่ไม่เคลื่อนไหว บางทีเราจะบอกว่าอาจารย์เคยสอนว่า จะดูดวงว่าคนนี้เป็นคนหรือเป็นสัตว์เนาะพอวางลัคนาออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้าดาว มันมีสามกับศูนย์อยู่ด้วยกัน เขาบอกว่า ไม่รู้ว่าคนเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่คน อันเนี้ยเป็นมันก็มีมีคนมาถามเอา เอาดวงของอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งของมาถามอะ แล้วก็บอกว่า พอเราวางดวงปุ๊บมันเป็นสามศูนย์ ตัวเนี้ยไม่เคลื่อนไหว เออพอมันไม่เคลื่อนไหวเราก็อาจจะทำนายว่าอันเนี้ยไม่ใช่คน เป็นสิ่งของประมาณเนี้ยนะครับเพราะนั้นสามศูนย์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ การเคลื่อนไหวแล้วมันตกวินาศการเคลื่อนไหวในวินาศก็แปลว่าไม่เคลื่อนไหวเออไม่เคลื่อนไหวไปใหญ่เลยประมาณนั้นนะเนาะก็มีเกณฑ์ เพราะก็เลยมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีช่วงเนี้ยที่คนลัคนาเมถุนอาจจะมีญาติพี่น้อง เสียก็ได้อืมนะครับหรือว่าถ้าช่วง พฤหัสมาอยู่แถวนี้เนาะมาอยู่พันธุ ก็เนี่ยพฤหัสมาอยู่พันธุก็คือช่วงหลังหนึ่งกันยาลองดูสิ ว่ามีเปล่า อย่าให้มีเลยนะครับประมาณนั้นเนาะเกตตกปัจจัยนี้นะก็คู่ควงของหุ้นส่วนไอเดียสร้างสรรค์ประมาณนี้เพราะว่าดาวเกตเพิ่งย้ายมานะครับก็ตามที่บอกเอ่อดาวใหญ่มาหมดละนะครับเพราะนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่าคนลัคนาเมถุนเองเนี่ย ดาวของเขาดีไหม ดาวของเขาในช่วงนี้อาทิตย์เข้าสาช้าเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างถูกไหมครับเสร็จแล้วพอมาเข้าในเฟสที่สองเองเนี่ยดาวอังคารย้ายย้ายจากวินาศย้ายเข้าลัคนาเขาเลยเพราะนั้นถือว่าดีครับเขาจะกล้าเขาขยันอังคารที่เป็นวินาศการเดินทางท่านที่มีปัญหาในเรื่องของลมพิษเรื่องของอะไรต่างๆนานาเรื่องของ ความไม่กล้าไม่ขยันย้ายเข้ามาทับลัคนาตัวเองละถือว่าดีขึ้นนะครับแล้วพอวันต่อมาดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ย้ายจากไหนครับจากสาชะเข้าพันธุอ่าก็แสดงว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นศุกร์นิดปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องระวังว่าปัญหาเรื่องการเงินของคนที่บ้าน ปัญหาเรื่องการ ทำตกแต่งบ้านอาจจะมีปัญหาถามว่าเมื่อมันเป็นหกนิดตกพันธุเนี่ยมันต้องทำมันต้องทำบ้านไหมมันต้องสร้างบ้านไหมมันต้องแบบว่ารื้อรังน้ำน้ำฝนทำนู่นทำนี่ กระจกบานเกล็ดอะไรเงี้ยหรือเปล่ามันก็ทำมันก็คือถ้ามันเป็นหกธรรมดามันก็ทำได้แต่เป็นหกนี้ปุ๊บก็ต้องให้ดูแล ให้ดูแลให้แบบว่าตรวจงานนิดนึงเออเนาะคือมันมันอาจจะมีเกณฑ์ต้องทำอะไรช่วงเนี้ยเกี่ยวกับบ้าน ทำตกแต่งบ้านให้ดีขึ้นอ่ะแต่มันเป็นหกนิดไงอ้าวก็หกนิดแปลว่าไม่ดีไม่ควรทำใช่ไหม ก็ถ้ามันต้องทำอ่ะถ้ามันต้องทำมันก็ทำแต่ว่าให้เราตรวจตาให้ดีไงตรวจรับงานเช่นใครจะไปรับคอนโดเออเอาเอาแบบนี้ดีกว่าเช่นใครแบบว่าอ่ะมีการเซ็นรับคอนโดในช่วงนี้ใช่ไหมขายคอนโดมาปรากฏว่าหกเป็นนิดไงเพราะนั้นต้องตรวจเยอะหน่อย ไม่ใช่ว่าเดินไปถึงอ่ะเขาให้เซ็นฉันเซ็นเลยใช่ป่ะไม่ได้ดูรายละเอียดของคอนโดเลยอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นตัวอย่างเพราะนั้นเราก็ต้องแบบตรวจรับงานเราต้องตรวจรับงานด้วยความรอบคอบอะไรประมาณนี้เช่นเดียวกันเรื่องของความรักเรื่องของการเงินถ้ามันเป็นพันธุมีเข้ามา ขวนขวายหาหาเข้ามาแล้วมันไม่ดีใช่ป่ะแล้วเราก็มัวเมาลุ่มหลงเป็นแปดกัมมะด้วยถูกไหมครับเพราะนั้นมันก็คือพันธุหกขวนขวายหาแปดกัมมะลุ่มหลงหกแปดมัวเมาเพราะนั้น หาเข้ามาแต่ไม่ดี ก็ต้องระวัง จริงไหม เงินเข้ามา แต่เป็นเงินที่มีปัญหาก็ต้องระวังอย่าไปหาเงินที่มีปัญหาเข้ามาประมาณนี้นะครับบางทีไปรับเงินที่มีปัญหาเข้ามากลายเป็นมิจฉาชีพอีกเออได้ไหมเช่น คนโอนเงินเข้ามาผิดอะไรเงี้ยก็ได้เนาะเพราะมันเป็นหกมิตรเป็นหกนิดไม่ใช่หกมิจฉาชีพอ่าประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถือว่าศุกร์ย้ายเข้ามาให้ระวังหน่อยละกันนะครับแล้วก็ในช่วงสุดท้ายคือสี่ย้ายหนึ่งกันยาจนถึงประมาณสิบเก้ากันยาเป็นมหาจักรอุจจาวิราชและราชาโชคย้ายเข้าเรือนอะไรครับย้ายเข้าเรือนสาชาการพูดคุยกันเจรจาคนรอบข้างอาจมีเรื่องที่จะต้องไปกินไปดื่มไปดิ้งกับคนรอบข้างหนึ่งสี่เจ็ดก็ทำสัญญาข้อตกลงเนาะเป็นเจ็ดหนึ่งสี่สุภา สาชาด้วยอาจจะแบบว่าอ่ะไปกินไปคุยกับเพื่อนแล้วทำให้เกิดการแบบคุยเรื่องของกิจการคุยเรื่องของธุรกิจอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ที่คนลัคนาเมถุนที่จะต้องได้ไปทำสัญญาข้อตกลงกับ คนรอบข้างอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นถือว่าถือว่าดีถือว่าดีนั้นเห็นไหม เมถุนดาวเขา ก็ดาวเล็กเขาดี แต่ดาวใหญ่เขาไม่ดี สองดวงนะครับคือราหูเออก็คือพฤหัสกับมฤตยูที่ไม่ดีสองดวงตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็ ดูแล้วกันว่าดาวเล็กกับมันดีแต่ดาวใหญ่อะมันก็อาจจะแบบทรงอำนาจบางทีมันก็เป็นปัจจัยที่จะมา ทำให้มันไม่ดีได้เพราะว่าอะไรตัวอย่างเช่น ดาวอาทิตย์คุณดีใช่ไหมคุณตกสาชาพูดคุยดาวศุกร์ดีแต่พฤหัสคุณวินาศแล้ววินาศที่ไหนวินาศที่สาชาเหมือนกัน แปลว่าการที่คุณพูดคุยกันเป็นเป็นผู้นำในกลุ่มอะ แต่ คุณเองอาจจะไม่มีความรู้ เพราะว่าพฤหัสเป็นวินาศไม่ใช่ความรู้ไง แล้วไม่ใช้ความรู้ในศาสตร์ชะ คุณเองอาจจะไม่มีความรู้กับสิ่งที่คุณจะต้องดูแลคนรอบข้าง มันก็ทำให้มันเสียหายได้ ถูกไหม หรือพฤหัสแปลว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณเป็นวินาศ แต่คุณต้องรับตำแหน่งเป็นอาทิตย์ศาสตร์ชะ คุณต้องเป็นผู้นำกลุ่มนี้ แต่คุณไม่มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน เออ คุณก็อาจจะเป็นไม่ได้ หรือทำงานด้วยความลำบาก เนี่ย เวลาตีความผมก็จะตีความแบบเนี้ย ว่ามันเกิดเหตุจากอะไรทำไมยังไง เพราะว่าพฤหัสมันเป็นวินาศเนี่ย แล้ววิหะพฤหัสเป็นวินาศแล้วมันเข้ามาเป็นนวางตรงศาสตร์ชะ แสดงว่ามันก็มีผลตอนนี้กับคนรอบข้าง ซึ่งดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ด้วย มันก็เลยส่งผลให้ อ่ะ ไหนบอกว่างานจะดีไหนจะได้เป็นผู้นำ กลายเป็นผู้หัดไม่มาสนับสนุน ความรู้ความสามารถคุณไม่ถึง มันก็ตกเกณฑ์ได้จริงไหม เพราะนั้นเนี่ยคือการทำนายที่แบบ มันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ เออจบละ <laughs> เนาะถือว่าเมถุนดีแต่ว่าดูดาวพฤหัสดาวมฤตยูด้วยว่าส่งผลอย่างไร สวัสดีครับ